ครูไพบูลย์เปิดตัวนักร้องคนใหม่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับคู่ของเจ้าของค่ายเพลงจั่วจ้าสตูดิโอ อย่างครูไพบูลย์แสงเดือน และนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภา เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวใหญ่หลังออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะมีทั้งกระแสที่รับได้และรับไม่ได้ ซึ่งแม้ที่ผ่านมาจะต้องเจอกับดราม่ามากมาย แต่กระต่ายและค่ายจั่วจ้าสตูดิโอเอง ก็ยังไม่หยุดผลิตผลงานเพลงใหม่ออกมาให้ติดตามกันเลยละค่ะ เพราะว่าล่าสุดครูไพบูลย์ได้ฤกษ์ดีออกมาเปิดตัวศิลปินคนใหม่ของค่ายอีกแล้ว ซึ่งเป็นสาวน้อยหน้าตาน่ารักและมากไปด้วยความสามารถอย่างน้องปีมธัญญารัตน์ซึ่งจะปล่อยผลงานเพลงออกมาให้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้ด้วย เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับศิลปินสาวมากความสามารถน้องปิมธัญญารัตน์สู่ครอบครัวจ้าจ้าสตูดิโออย่างเป็นทางการ ฝากแฟนเพลงทุกท่านเมตตา และสนับสนุนน้องด้วยนะครับ 21 มกราคมนี้ มาฟังซิงเกิลใหม่ของน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันนะครับแฮชแท็กกับโปรเจกต์อีสานอินดี้บิดกระต่ายพรรณนิภาทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะว่า ยินดีด้วยค่ะ คนนี้น่ารักค่ะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขทุกๆคน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็ส่งกำลังใจให้กับนักร้องคนใหม่ด้วย เอาเป็นว่ายังไง ก็รอติดตามผลงานเพลงใหม่ของน้องกันในวันพรุ่งนี้กันเลย